ตัวเข้าอย่างนั้นได้ยังไงเอ่ยดูสิจูเนียร์
โอ้ย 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 มันแบบนี้เลย
มันเป็นเปพ่อ อะ จะเอา
โอ้ย
แม่ดู สิแล้วพยายามจะนั่งให้ได้ด้วยนะ
เพิ่งวันนั่ง
มันไม่ลงตัวตั้งแต่นานแล้วแหละตั้งแต่แย่งเปกันมันยังไม่ลงตัวใครแม่มันหาข้อตกลงกันไม่ได้ เพราะว่านี้พ่อซื้อมาส่วนตัวไม่ได้ซื้อให้จู หลอกล่อพ่อออกจากเปนะคะแม่ไปเอากางเกงพ่อมาดินี่สุดท้ายก็เป็นของพ่อป้อยเอเลย
โอ้ย โอ้ยอู้นี่เขาล่อง อู้ อู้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  อู้ อู้
พี่ปุ้ยมาแล้ว พี่ปุ้ยมาแล้วพี่ปุ้ยบอกว่าแย่งอะไรกันอีกแล้วเอา
นี่เด้อ
อันนี้มาโชว์ก้นอีก
เฮ้ย
พี่ปุ้ยมาเป็นกรรมการ
โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย
ปุ้ยเอามา
โอ้ย โอ้ย นะ ตาอะไร
พี่ปุ้ยเหนื่อยใจเหรอลูก
ออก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 
พี่ปุ้ยบอกว่าหนูเหนื่อยใจจังเลย
ออกไปจู
พี่ปุ้ยบอกว่า
เออเขาล่อง
มันเข้าล็อกอีกแล้วเห็นไหมมันเข้าล็อกอีกแล้วเห็นไหม เนี่ย ของพ่อจ๋า นี่ พี่ปุ้ย
โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย ไปจูนี่มัน
ไม่ได้สุดท้ายพ่อก็ยึดได้เหมือนเดิม
ไม่ได้
ไม่ได้
ไปเลย
ยังไงก็เป็น
อุ้ยมือ
เปพ่อเหมือนเดิม
ตามึง
พ่อจะนอนพ่อนอนเถอะ
รอดมึงรอดนี่
เราไม่เล่นกับเด็กดื้อหรอก เอากระเป๋ามาเป็นตัวประกัน
นอนนั่งเลย
พี่ปุ้ย
นอนนั่งเลย